นี่คือเรื่องสุดหลอนกับกฎในการเป็นยามเฝ้าบ้านกะดึก ก่อนจะเข้าไปดูคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องกระ Channel ด้วย ถ้าเข้าใจตรงกันแล้ว เข้าไปดูคลิปกันได้เลย ณ บ้านในชนบทแห่งหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย เขานั้นอาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง เขานั้นเนี่ยชีวิตเขาค่อนข้างดีเลยนะ ได้เงินเยอะด้วย เขานั้นก็มีงานทำเยอะแยะแล้ว เขานั้นชีวิตก็ไม่ได้ลำบากอะไรมาก แต่วันหนึ่งเขาก็มาเปิดทีวีดูแล้วผมนั้นก็ได้ยินเสียงอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ยโทรศัพท์นี่ เออ ฮัลโหล ใครเนี่ย เราเองนาย เดี๋ยววันเนี้ยเราจะไปต่างจังหวัดอะไปช่วยเฝ้าบ้านหนึ่งคืนได้ไหมอ๋อได้เลยเพื่อนให้ไปเฝ้าเหรอ แล้ว location น่ะ เดี๋ยวส่งไปให้แล้วกัน เดี๋ยว location ส่งไปให้ โอเคแค่นี้ก่อนนะ เอ้า เฮ้ย ยังไม่ได้ตอบตกลงเลย อะไรวะ ไหนๆก็ไปละ ไปเฝ้าสักคืนหนึ่งก็ได้ แล้วแบบ ที่นั่นมันคือที่ไหนอะ และไม่นานเพื่อนผมก็ส่ง location มาให้ครับ อ๋อ location ที่นี่ งั้นเรารีบไปอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อนดีกว่า เดี๋ยวไปกันแหละ พอผมอาบน้ำเสร็จ ผมก็ทำการจะตรงดิ่งไปที่ป้ายรถเมล์ทันทีครับ ต้องเดินไปเหรอเนี่ย ป้ายรถเมล์ก็ต้องเดินไปอีก พอผมมาถึงต้นป้ายรถเมล์ผมก็ทำการมานั่งทันทีครับ ป้ายรถเมล์นั่นเหรอ ป้ายรถเมล์นี้ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย ป้ายรถเมล์นี้ไม่เคยมาเลย ปกติจะขับรถออกมา แต่วันนี้รถไม่อยู่ รถเอาไปซ่อม แล้วเมื่อไหร่จะมีรถมาเนี่ย ผมก็นั่งรอรถไปครับ แล้วที่ที่ผมต้องไปคืออะไรเนี่ย ฮะ เดี๋ยวก่อนนะ จังหวัดราชบุรีเลยเหรอ ทำไมมันไกลอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย เอารถแท็กซี่มาพอดีเลย พี่จอดหน่อยครับพี่ โอเค โอ้ พี่ผมจะไปราชบุรี ฮะ ราชบุรีเลยเหรอ มันไกลนะลุง เดี๋ยวผมให้เงินเป็นพิเศษเลยพี่ ผมให้10,000 บาทเลย อ้าว10,000 บาทเลยเหรอ นะขึ้นรถเลยหนุ่ม เฮ้ย เห็นใจเงินจริงๆนะพวกนี้ และเขาก็ได้ขับรถออกไปครับ หลังจากที่พี่เขาขับมาสักพักหนึ่ง ตอนนี้พี่เขาก็ขับมาไกลมากๆแล้ว แล้วพี่เขาก็ทำการเลี้ยวซ้ายไปครับ แต่ทางนี้ไม่ค่อยคุ้นเลยนะ นี่คือทางไปราชบุรีจริงๆเหรอ โอเค หรือเราอาจจะคิดมากไป พอพี่เขาขับมาสักพักหนึ่ง ตอนนี้เหมือนว่าเราจะอยู่ในเมืองแล้วเนี่ย โหไปตั้งแต่บ่าย 2ตอนนี้4 โมงแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงอีกเหรอ โอ้โห จะ5 โมงแล้วเนี่ย จะไปทันเวลาหรือเปล่านะ เขาบอกว่าให้ไปทันเวลา6 โมง หวังว่าจะทันละกัน แล้วพี่เขาก็ขับมาในหมู่บ้าน Brookhaven ครับ โอ้ หมู่บ้าน Brookhaven นี่สวยจริงๆนะเนี่ย หมู่บ้านนี้มันคุ้นๆนะ และพี่เขาก็ขับมาจุดหนึ่งแต่จุดนี้มันคุ้นมากๆเลย ผมไม่รู้ว่าพี่เขานั้นขับวนหรือเปล่า แต่ตอนนี้มันก็ใกล้ถึงแล้วนะ และพี่เขาก็ทำการขับมาครับ โอ้นี่ไงเจอแล้ว โอเค จอดครับพี่ อ๋อ นี่เหรอ แล้วพี่เขาก็ค่อยขับออกไปครับ เอ้า มาไวไปเร็วจริงๆพี่เขา เอาเฮ้ย เดี๋ยวนะ พี่เขาขับไปในนั้นได้ไงอะแต่ช่างมันก่อน และผมก็มาเคาะประตูครับ แล้วก็มีประตูเปิดออกมา เฮ้ยใครอ่ะ เอ้ยอย่าฟ้องตำรวจนะ เดี๋ยวตำรวจคุณตำรวจมาเลย เอาเฮ้ย แกบุกรุกบ้านคนอื่นเหรอ แกโดน และไม่นานประตูก็เปิดครับเอ้ย โอ้ยประตู โอ้ยเจ็บเอ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่คุณเป็นใครอ่ะ ผมเป็นยามครับ เพื่อนผมเนี่ย บอกว่าเขาจะไปต่างจังหวัดอ่ะ เพื่อนผมก็เลยจ้างผมมาแทน อ๋อ คุณแฟนใช่ไหม ใช่ครับ ผมชื่อคุณแฟน อ๋อโอเค คุณเข้าไปในบ้านแล้วครับ เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวผมจะไม่อยู่บ้านคืนนึงนะคุณ เดี๋ยวคุณนั้นเนี่ยทำตามกฎในกระดาษใบนี้ด้วย เดี๋ยวคุณเฝ้าบ้านให้ผมด้วยนะ ได้ครับ เอากระดาษไป เอากระดาษไปหนุ่ม อ๋อ ครับครับ นะไปก่อนแล้ว เอออย่าไปกินข้าวก่อน เออกระดาษอะไรเนี่ยอ่านสิ ฮะ อะไรอ่ะ กฎในการเป็นยามเฝ้าบ้านกะดึก กฎข้อที่1ถ้าคุณเข้ามาในบ้านแล้ว ขอให้คุณรีบเข้าไปเปลี่ยนชุด ที่เปลี่ยนชุดของคุณก็คือห้องใต้ดินมันอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะ คุณสามารถลงมาในห้องใต้ดินแค่ครั้งเดียวเท่านั้นมันอาจจะดูแปลกๆหน่อย ถ้าคุณลงมาแล้ว คุณอาจจะเห็นชุดอยู่ ขอให้คุณเปลี่ยน ถ้าเปลี่ยนแล้ว ขอให้คุณขึ้นมาได้เลย เวลาเริ่มงานของคุณคือ1 ทุ่ม กฎข้อที่2ถ้าคุณได้ยินเสียงเนี่ยอะไรบางอย่าง คุณนั้นเนี่ยอาจจะเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้มันกำลังจะออกมาจากกองไฟ คุณอย่าให้มันออกมาโดยเด็ดขาด ขอให้คุณเอาน้ำไปราดมันให้เร็วที่สุด แล้วมันก็จะกรีดร้องออกมาเสียงดัง แล้วมันก็จะหายไปเอง ปลอกฎข้อนี้ระบุเวลาไม่ได้ กฎข้อที่3เวลาที่มีคนมาเคาะประตูเนี่ย คุณอย่าเปิดให้เขาโดยเด็ดขาด มันอันตรายมากๆ ถ้าคุณเปิดให้เขาคุณไม่มีทางรอดต่อไป เขาอาจจะเป็นสิ่งมงคล แล้วเขาก็จะเข้ามาในบ้านเจ้าของ แล้วเจ้าของก็จะไม่รอด แล้วตัวรวมตัวของคุณด้วย คุณก็จะไม่มีทางรอดต่อไป กฎข้อที่4ในกรณีอยู่ดีไฟมันก็กระพริบอยู่ดี เฮ้ย อะไรเนี่ย มันไฟมันกระพริบ คุณอาจจะคิดประมาณนี้ คิดว่าเขาไม่ได้จ่ายค่าไฟใช่ไหม ไม่ใช่ ขอให้คุณรีบไปแอบให้เร็วที่สุด ที่แอบของคุณเนี่ยก็คือตรงนี้นั่นเอง ขอให้คุณรีบขึ้นมาบนนี้ แล้วคุณสามารถแอบได้ จะมีเสียงหนึ่งมาเป็นเสียงแหลมๆ มันจะออกมารัวๆ เป็นเสียงอะไรก็ไม่รู้ มันเป็นเสียงที่น่ากลัวมากๆ คุณอย่าออกไปจากตู้จนกว่าเสียงนั้นจะหายไป โดยเด็ดขาด ถ้าเสียงนั้นหายไปถึงคุณจะออกไปได้ 4.1 ในกรณีที่ไฟกระพริบมันมีแค่ครั้งเดียวเท่านั้นที่มันกระพริบแสดงว่ามีอีกตัวหนึ่งที่มันออกมา ส่วนตัวนี้คุณจะต้องระวังมันพิเศษ ขอให้คุณเนี่ยรีบไปแอบที่เดิมนะ แต่ครั้งนี้จะแปลกๆหน่อย ถ้าคุณเข้ามาแอบแล้วเนี่ย มันจะปล่อยเสียงออกมา แต่ครั้งนี้เนี่ยเสียงมันจะแหลมน้อยลง เหมือนเสียงมันเนี่ยจะไม่เหมือนตัวนั้น เพราะเสียงตัวนั้นมันจะแสบหู แต่ตัวนี้มันแสบหูน้อยลงมากๆ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะหลอกให้คุณตายใจ ถ้าคุณออกมามันจะมีโอกาสพุ่งมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง และคุณก็ไม่มีทางรอดอีกต่อไป ถ้ามันเห็นคุณ เอาง่ายๆ ไอ้ผีตัวนี้มันมาตั้งแต่2รอบถึง6รอบเท่านั้น บางครั้งมันก็มาเป็น10รอบเลยนะ แต่ถ้ามาเป็น10รอบจะมีตัวหนึ่งที่น่ากลัว 4.2 ตัวนี้ส่วนใหญ่ทุกคนจะพลาดกัน เพราะตัวนี้มันชื่อว่าเจ้าเดฟนั่นเอง ตัวนี้อยู่ดีมันก็จะเดินลงมาจากบันได แล้วถ้ามันเห็นคุณเนี่ย มันจะพุ่งมาหาคุณแบบรวดเร็ว ขอให้คุณรีบวิ่งหนีให้เร็วที่สุด ขอให้คุณรีบวิ่งหนีไปแอบในห้องนี้ มันจะเข้ามาไม่ได้ ถึงประตูจะไม่มีก็เหอะ มันจะไม่มียอมเข้ามา แต่ว่าก่อนที่มันจะมาคุณจะดูได้ง่ายเลย เพราะว่าจะมีเสียงเคาะประตู3ครั้ง แปลว่ามันกำลังจะเดินลงมาจากบันไดนั่นเอง และผีตัวนี้เนี่ย ถ้ามันไปแล้วขอให้คุณดูดีๆว่ามันไปหรือเปล่า ถ้าคุณออกไปโดยที่คุณยังไม่รู้ว่ามันไปยัง คุณจะไม่มีทางรอดต่อไป กฎข้อที่5ในกรณีคุณเห็นตัวนี้ คุณห้ามมองมันโดยเด็ดขาด และคุณอย่าสบตากับมันโดยเด็ดขาด ถ้าคุณสบตากับมัน มันจะปล่อยเสียงกรีดแหลมออกมา และคุณก็ไม่มีทางรอดอีกต่อไป ถ้าคุณเผลอสบตาแม้แต่นิดเดียว คุณจะไม่มีทางออกจากที่นี่ได้อีก แล้วคุณก็จะติดอยู่ในภวังค์นี้ตลอดไป กฎข้อที่6ในกรณีที่คุณอยู่สุดทางชั้น2แล้วเนี่ย คุณอาจจะเห็นตัวอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อยู่ทางอีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งตรงข้ามนั่นเอง และมันเนี่ยเป็นตัวที่มีเป็นทรงกระดูกอะนะ แล้วมันก็น่ากลัวมากๆเลย ไอตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่คุณนั้นเนี่ยไม่ต้องแอบมันเลย มันจะมองคุณอยู่สักพักหนึ่งแล้วมันก็จะหายไป แต่ว่าถ้าอยากให้มันหายไปเร็วกว่านี้ ขอให้คุณเนี่ยเดินโดยห้ามมีเสียงโดยขาด ถ้าคุณเดินมีเสียงเนี่ย มันจะเท่ากับคุณก็จะตายทันที มันจะจู่โจมเข้ามาหาคุณแล้วคุณก็จะตาย ห้ามปล่อยเสียงแม้แต่นิดเดียวนะ คุณอาจจะงงว่าเดินไปทางไหนหรอ ขอให้คุณเดินไปฝั่งตรงข้ามฝั่งที่มันอยู่นั่นแหละ หรือขอให้คุณเดินเข้าไปหามันโดยที่ห้ามไม่มีเสียง ถ้าคุณทำมีเสียงเนี่ย ก็ตามที่เราบอกอะนะ คุณจะไม่มีทางรอด กฎข้อที่7ในกรณีคุณเห็นเจ้านี่ ดีใจด้วย คุณผ่านแล้ว คุณไม่ต้องเฝ้าบ้านหลังนี้ต่อไป คุณออกไปได้เลย เพราะว่าคนนี้เขาเป็นคนมาช่วยคุณ เขาเป็นมนุษย์ปราบผี เขาสามารถปราบผีที่อยู่ที่นี่ได้ ถ้าคุณเจอเขาถือว่าคุณโชคดีนะในคืนนี้ แต่ถ้าคุณไม่เจอเขา ถ้าคุณเนี่ยเกินเวลาตี 2มาแล้ว ถ้าคุณยังไม่เจอเขาเนี่ย เสียใจด้วย คุณจะต้องทำตามกฎต่อไป กฎข้อที่8ในกรณีที่คุณเห็นเจ้านี่ หน้าตามันน่ากลัวมากๆมันคืออมุตน้ำมุดอมตะน้ำมุดอมตะนั่นเอง ชื่อมันอาจจะดูแปลกๆหน่อยนะ มันควรจะเป็นมนุษย์อมตะนั่นแหละ ถ้าคุณเห็นมัน คุณนั้นโชคร้ายมากๆ ถ้าคุณเห็นมันแล้ว ขอให้คุณรีบวิ่งออกจากบ้านหลังนี้ และก็ทำการไปที่ป้ายรถเมล์ให้เร็วที่สุด ท้องฟ้าคุณอาจจะเห็นเป็นเช้าแล้วแต่ความจริงมันไม่ได้เช้านะ แล้วเวลาโทรศัพท์มือถือของคุณมันก็ไม่ใช่เรื่องจริงด้วย ถ้าคุณเนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆจนถึงป้ายรถเมล์แล้วขอให้คุณรีบเรียกแท็กซี่มารับให้เร็วที่สุด และถ้ามันเนี่ยตามหาคุณเจอแล้วก่อนที่แท็กซี่จะมาหาคุณเนี่ย คุณไม่มีทางรอดอีกต่อไป กฎทั้งหมดมีเพียงเท่านี้ ขอให้คุณเอาตัวรอดให้ได้ จากเจ้าของบ้าน โอเค ตอนนี้ผมก็เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วนะ เฮ้ย แล้วตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มพอดีด้วย สงสัยงานวันนี้เราก็ได้เริ่มขึ้นแล้วนะ โอเค 1 ทุ่มจริงๆแล้วนี่ เวลาเริ่มงานเราก็อยู่ตรงนี้แหละ เรามานั่งตรงนี้ก่อนดีกว่า แล้วมันผมได้ยินเสียงบางอย่าง เฮ้ย ตัวอะไรอะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวบอกนะกฎนะมันเป็นเรื่องจริงอะอะไรเนี่ย เดี๋ยวนะ เอาไงดี เราต้องเอาน้ำเหรอ น้ำอะไรเดียในกระเป๋ามีน้ำไหมเนี่ย น้ำ หาน้ำสิ โอ้น้ำไม่มีอะอย่างน้อยก็พกดักดับเพลิงมา ไหนๆก็ฉีดเลย เฮ้ย มันไปแล้ว โอเค รอด กฎข้อนี้เราผ่านไปได้แล้ว เย้ แต่ว่าผมก็ไม่ได้ดีใจเลย เพราะว่ากฎต่อไปนี้มันคือเรื่องจริง อะไรอยู่เนี่ย ต้องทำตามกฎเหรอ จะกลับบ้านก็ไม่ได้ ปัญหาตามมากลับมาแน่ นั้น ทำงานต่อก็ได้วะ สักคืนนึงไม่เป็นไรหรอก แล้วเหมือนตอนนี้จะเป็นเวลา2 ทุ่มแล้วนะ กฎข้อต่อไปอย่างน้อยก็ยังไม่มา โอเค ถือว่ายังไม่มา เรายังโชคดีอยู่ นะเรามานั่งเล่นก่อนละกัน และไม่นาน เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เอ้ย ไฟกระพริบเหรอ เดี๋ยว ตัวอะไรมา อ๋อ จำได้แล้ว ต้องไปแอบตรงนี้ โอเค เดี๋ยวรู้จะเป็นตัวอะไร เฮ้ย อะไรเนี่ย ลองแอบไปดูหน่อยแล้วกัน แอบไปดูหน่อย เฮ้ย ตัวอะไรอะเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย ลองดูสิ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย เดี๋ยวแล้วมันตรงมาหาแล้ว มาทำอะไรของมันอะ เฮ้ยมันกำลังหาเราอยู่แน่เลย โอเค เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ แล้วมันก็มามองที่ผม เราลองไปดูดิว่ามันไปยัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันทำอะไรอะ โอเคมันไปแล้ว โอเค อย่างน้อยมันไปแล้วนะน่าจะไปแล้วแหละ แล้วผมก็ได้ยินเสียงเคาะประตูเฮ้ยเสียงเคาะประตูเหมือนในกฎเป๊ะ แกเปิดให้ฉันเดี๋ยวนี้เนาะเออไม่เปิดเออ ตัวอะไรวะเนี่ย อะไรเนี่ยเออ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เออเฮ้ยเอาเสียงเคาะประตูหายไปแล้ว โอเค เรานั่งตรงนี้ก่อนดีกว่า และไม่นาน เดี๋ยวก่อนนะใครอะเดี๋ยวก่อนเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย นี่มันใครกันนะเออ ทำไมไฟกระพริบกันแค่นี้ล่ะ เดี๋ยวนะอย่าบอกนะ ว้ายสวยแล้วตัวอะไรเนี่ย และเรื่องนี้ก็ได้จบลง โอ้ยคัดเลย อะไรเนี่ยรีบเอามาแอบก่อนแอบแอบเฮ้ยแอบโอเค โอ้ เหมือนในกฎเลยอะ โอ้ มันจะเดินไปมาใช่ไหม ตามกฎด้วย เหมือนในกฎเลยมันเดินไปมาด้วย โอ้ มันทำอะไรของมันอะ ผมก็ไม่กล้ากลัวครับไปตามอุ้ย มันกำลังเดินตามหาเราอยู่นะ โอเค อย่างน้อยมันก็ยังไม่มาหาเราอะเอ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ย กระโดดขึ้นไปก่อนย่า และไม่นานผมก็ได้ยินเสียงอะไรอย่างหนึ่ง แก อยู่ในตู้นี้ใช่ไหม เราไม่ได้อยู่ในตู้อยู่ในปล่องไฟ นานมากกว่ามันจะออกไปเดี๋ยวก่อนนะมันยังอยู่อีกเหรอ แล้วมันก็ค่อยๆออกไปครับแล้วมันก็เข้าไปในโรงรถที่นั่น โอ้ รอดแล้วโอเค yes ผ่านแล้วลงมาก่อน อย่างน้อยกฎข้อนี้เราผ่านมาได้แล้วนะ โอเค เฮ้ยอะไรอะเฮ้ยเฮ้ยมันตรงเข้ามาหาแล้วเฮ้ย ในกฎเราต้องไปแอบนี่เดี๋ยวก่อน โอเคโอเคไหนไหน เอา เดี๋ยวก่อนนะมันทำอะไรของมันอะ เดี๋ยว ทำไมมันเดินช้าล่ะเฮ้ยเอาเฮ้ย อะไรเนี่ยเฮ้ยรีบเข้ามาแอบก่อน เอ้าเข้ามาได้ไงอะ เอ้าแต่มันไม่เข้ามาหาเราหรือว่าตรงนี้ปลอดภัยแฮะ โอเคไม่รู้มันไปยังนะ หวังว่าจะไปแล้ว อ๋อเฮ้ยมันออกประตูไปแล้วโอเคมันออกประตูไปแล้วโอ้ โอ้โอ้โห เฮ้ย มันออกประตูไปแล้วเหรอ yes เอา ผ่านแล้ว แล้วผมก็เห็น เฮ้ยเฮ้ยอย่าไปสบตากับมันลืมไป จะรอดไหมเนี่ยแต่มันยังไม่ปล่อยเสียงแหลมออกมาแสดงว่ายังรอดอยู่ โอเค แล้วผมก็ทำการเลื่อนขึ้นไปชั้นบนทีครับ ไป ผมว่าจะไปแล้ว โอเคผ่านแล้ว yes ผ่านแล้ว โอเคหวังว่ามันจะไปแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว เกือบเร็วเดินค่อยๆเดินใช่ไหม เราค่อยๆเดินไปฝั่งมัน มีเสียงไหมเนี่ย จิบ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  โอเค ปุ๊บปุ๊บปุ๊บแล้วผมก็เดินไปได้เลยครับหวังว่าจะไม่ดูนะ เฮ้ย โอเค เฮ้ยปัดไส้มาชีดเลยยา โอเค รอดแล้ว อย่างน้อยเราก็รอดแล้วนะกฎข้อนี้ และตอนนี้ก็เป็นเวลา 2:59 ผมยังไม่เจอตัวนั้นเลยแล้วมันก็เป็นเวลา 3:00 แล้วครับ โอ้ยอะไรวะเนี่ย 3:00 แล้วเหรอเร็วจังวันนี้แต่เรายังไม่เจอตัวนั้นเลยอ่ะโอ้โหเราจะต้องทำตามกฎต่อแต่ก็เหลือกฎข้อสุดท้ายแล้วนะแต่กฎข้อนี้เป็นกฎข้อที่ยาก โอเค หวังว่าเราจะไม่เจอมันแล้วกัน ถ้าเราไม่เจอมันก็ถือว่ารอดนะถ้าเราไม่เจอมันถึงเวลา 4:00 เราก็รอด ผมนั้นก็นั่งเล่นไปสักพักหนึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วเนี่ย 3:58 เหรอไกลและไกลและโอเค โอ้เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอะแล้วมันก็ตรงดิ่งมาหาผมครับดีแล้วรีบหนีก่อนเฮ้ยเฮ้ย แล้วผมก็ทำการรีบวิ่งหนีมันทันทีครับเฮ้ยอะไรเนี่ยเอ้ยเฮ้ยอย่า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 รีบหนีก่อน แล้วไปรถเมล์ทางไหนเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะแล้วมันก็ทำการวิ่งตามผมมาครับอะไรเนี่ย ไปรถเมล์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 เหรอโอเครีบวิ่งไปก่อนจับใจ เฮ้ยอะไรเนี่ยโอเค เรารีบหนีมันก่อน เฮ้ยยาย ยา เฮ้ยเดี๋ยวนะเอ้าไปตามแล้ว เฮ้ยโอเคมันหายไปไหนแล้วเนี่ยเอารถแท็กซี่มันได้ไงเนี่ยไอ้หนุ่มขึ้นมา โอเค ขอบคุณครับลุง เดี๋ยวลุงเอ้ยรีบขับเร็วลุงรีบขับเลยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มรีบอะไรเนี่ย แล้วผมก็ถึงบ้านแล้วครับโอเค รอดแล้วแล้วลุงก็ค่อยขับแท็กซี่ออกไปโอ้ อย่างน้อยเราก็รอดแล้วนะ โอเค อย่างน้อยเราก็รอดแล้วนะ อะไรกันเนี่ย เดี๋ยวนะแก เหลือครั้งสุดท้ายแกก็ลองจะไม่รอดแล้วนะ เฮ้ย แกจะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ว่าแต่อุตส่าห์เป็นมนุษย์อมตะแต่ทำไมใช้พลังปืนอะ ถ้าใครชอบเรื่องกดหลอน อย่าลืมกดไลค์ให้กับช่องกด Channel ด้วย ถ้าใครชอบคลิปสนุกสนุกๆเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้ จะต้องกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ว่า ผมจะไม่มองหาคุณ ไม่เช่นนั้นมันจะไปหาคุณนั่นเอง แล้วเจอกันในกฎหน้า